หัวข้อที่ 6.1.3 ของเสียกับบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต การกำหนดอัตราของเสียปกตินะคะ การกำหนดอัตราของเสียปกติเนี่ย มี 2 ลักษณะนะคะ อัตราของเสียปกติมี 2 ลักษณะ อันลักษณะแรกกำหนดอัตราร้อยละของหน่วยนำเข้าปกติ normal input ซึ่งไอหน่วยนำเข้าปกติตรงนี้ มัน คำนวณมาได้จากสินค้าดีบวกด้วยของเสียปกติ ของเสียปกติเราใช้ชื่อย่อว่า NS นะคะ หน่วยนำเข้าปกติคือ NI สินค้าดี Good Output เราใช้ชื่อย่อว่า GO นะคะ ในการกำหนดอัตราตรงนี้ เราจะต้องมีการ คำนวณหาของเสียปกติจากอัตราร้อยละของหน่วยนำเข้าปกติตรงนี้มันจะต้องทำการแปลงอัตราเนี้ยให้เป็นอัตราร้อยละของสินค้า ดีซะก่อนนะคะดังนั้นมาดูว่าจะทำไงนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าหน่วยนำเข้าปกติมันได้มาจากสินค้าดีบวกของเสียปกติใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย ตัวอย่างที่1บอกว่าของเสียปกติ 20% ของหน่วยนำเข้าปกติ ดังนั้นจะเปลี่ยนเป็นอัตราร้อยละของสินค้าได้ยังไง ของสินค้าดี ของเสียปกติเท่ากับหน่วยนำเข้าปกติเอาไปลบสินค้าดี เพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าหน่วยนำเข้าปกติมันเท่ากับ สินค้าดีบวกด้วยของเสียใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นของเสียก็เท่ากับหน่วยนำเข้าปกติลบด้วยสินค้าดี ของเสียมีอยู่ 20 หน่วยนำเข้าปกติมีอยู่ 100 เพราะฉะนั้นสินค้าดีจะเท่ากับเท่าไหร่ สินค้าดีก็ต้องเท่ากับ 80 หน่วยใช่ไหมคะ 80 หน่วย เรารู้แล้ว ถ้า มัน 20% ของหน่วยนำเข้าปกติครูเคยสอนแล้วใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นต์ของอะไร อันนั้นคือ 100 หน่วยนำเข้าคือ 100 แต่เราจะแปลงให้มันเป็นร้อยละของสินค้าดี ตอนนี้สินค้าดีคือ 80 เพราะว่า ของหน่วยนำเข้าปกติคือ 100 แต่เราอยากจะรู้ว่าไอ้ของเสียปกติเนี่ย ถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ของสินค้าดีมันจะได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงสินค้าดีให้กลายเป็น 100 ใช่ไหมคะ สินค้าดี 80 หน่วย มันเท่ากับของเสีย 20 หน่วย เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าดี 100 หน่วยล่ะ จะเท่ากับของเสียเท่ากับ เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กี่หน่วย ก็ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ คูณไขว้ก็เอา100ไปคูณกับอะไรคะ20หารด้วย80นะคะ100คือสินค้าดีคูณ20หารด้วย80เราก็จะได้ออกมาก็คือ25นี่นะคะในการหาถ้าเป็นวิธีนี้นะคะของหน่วยนำเข้าปกติเราต้องแปลงให้มันมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของสินค้าดี เราถึงจะเอาไปใช้ในการคำนวณได้เราก็จะเอา 25% ไปคำนวณคราวนี้คงมีสูตรสั้นๆให้นะคะในหนังสือเราไม่มีนะคะของเสียปกติหรือว่า NS เนี่ย คำนวณมาได้จาก GO ก็คือสินค้าดีคูณด้วยอัตราของเสียหารด้วย100ลบกับอัตราของเสีย เมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าอัตราของเสียเราคือ 20% เพราะฉะนั้นเราจะเอาสินค้าดีตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสินค้าดีคือคำนวณได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปรู้กันเอาสินค้าดีเนี่ยไปคูณอัตราของเสียก็คือ20ใช่ไหมคะไม่ต้องมีคำว่าเปอร์เซ็นต์นะอัตราของเสียคือ20ตัวหารเนี่ย ก็เอา100ลบกับ20ก็คือเท่าไหร่คะ80แล้วถ้าครูสมมุติว่าของเสียปกติเท่ากับ 7% ของหน่วยนำเข้าปกติเพราะฉะนั้นเราจะหาของเสียปกติ NS จะต้องเท่ากับ GO ใช่ไหมคะคูณด้วยอัตราของเสีย หารด้วย100ลบกับอัตราของเสียเพราะฉะนั้นอัตราของเสียคือ 7% เพราะฉะนั้นก็คูณ7หารด้วย100ลบกับ7ก็คือเท่าไหร่คะ93เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยของเสียปกติถ้าสมมุติเขาบอกว่า 7% ของหน่วยนำเข้าปกติเวลาเราจะหาของเสียปกติเราเอาสินค้าดีคูณ7หาร93หรือบอกว่าของเสียปกติ 4% ของหน่วยนำเข้าปกติถ้า 4% ของหน่วยนำเข้าปกติเวลาเราจะหาของเสียปกติก็เอา GO คูณกับ4หารด้วย96โอเคนะถ้าเขาบอก 15% ก็เอาสินค้าดีคูณ15หารด้วย85ก็คือเอา100เป็นลบนะคะโอเคได้นะ ต่อไป กำหนดอัตราร้อยละของสินค้าดี ที่ผลิตได้หรือว่าหน่วยดีถ้าสมมุติว่ากำหนดเป็นของเสียเป็นเปอร์เซ็นต์ของสินค้าดีนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เราทราบอัตราของเสียปกติเป็นร้อยละของสินค้าดีแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยก็คือเอาสินค้าดีไปคูณกับอัตราได้เลยเขาบอกมา 2% ก็คูณ 2% คือ2ส่วนร้อย 20% ก็คูณ 20% นะคะไม่ต้องแปลงอะไรเหมือนเมื่อกี้ มาดูขั้นตอนการคำนวณของเสียปกติและของเสียเกินปกตินะคะ ขั้นที่1เราคำนวณของเสียทั้งสิ้นก่อน จากที่ว่าหน่วยที่ต้องผลิตมันจะต้องเท่ากับหน่วยที่ผลิตได้ที่เราเรียนมาในบทที่ 5 หน่วยที่ต้องผลิตมีงานระหว่างทำต้นงวดกับหน่วยที่เริ่มผลิต ส่วนหน่วยที่ผลิตได้ถ้าเป็นบทที่ 5 ก็จะมีผลิตเสร็จและโอนออกกับปลายงวด แต่พอมาบทนี้นะคะมีแทรกมานิดนึงผลิตเสร็จและโอนออกแล้วก็มีของเสียคั่นแล้วก็มีปลายงวดสิ่งที่เราจะต้องหาเรารู้ว่ายอดทั้งสองนี้มันจะต้องทำไมคะเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะหาของเสียทั้งสิ้นได้เราจะหาของเสียทั้งสิ้นได้หายังไงเรา ส่วนของต้องผลิต นะคะที่เรารวมเสร็จแล้วนะคะก็คือไอ้ต้นงวดกับหน่วยที่เริ่มผลิตเนี่ยเอาไปลบกับผลิตเสร็จแล้วโอนออกกับปลายงวดเราได้ยอดเท่าไหร่มันก็คือของเสียทั้งหมด นะคะพอเราได้ของเสียทั้งสิ้นแล้วนะคะขั้นที่2ก็คือหาสินค้าดีหรือหน่วยดีสินค้าดีหรือหน่วยดี คือ ให้จำความหมายของมันไว้นะสินค้าดีหมายถึงสินค้าที่ผ่าน จุดตรวจงานในงวดนั้นๆผ่านพูดง่ายๆว่าสินค้าดีคือสินค้าที่ผ่านจุดตรวจสอบในงวดปัจจุบัน ในงวดนั้นๆก็คือในงวดปัจจุบัน ถึงจะถือเป็นสินค้าดีเดี๋ยวเรามาดูกัน จากนั้นมาหาของเสียปกติ พอเราเอาสินค้าดีหรือ GO ที่เราบอกว่าไปคูณอัตราของเสียใช่ไหมคะเราก็จะได้ของเสียปกติพอได้ของเสียปกติก็ เอาไปลบกับของเสียทั้งหมดก็จะได้ของเสียเกินปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้มันจะเล็กไปหน่อยเดี๋ยวครูให้ดูอันนี้แล้วกัน ดู ตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างบอกว่ากิจการกำหนดจุดตรวจสอบเมื่องานถึงขั้นความสำเร็จ 90% อันนี้คือกำหนดจุดตรวจสอบนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ย เพิ่มเติมมาจากบทที่5แล้วคือมีจุดตรวจสอบหรือเอาพูดง่ายคือด่านตรวจสมมตินะคะด่านตรวจดูว่ามีของเสียไหม ของเสียผิดปกติตรงไหนเอาออกนะคะโดยอัตราของเสียปกติจะอยู่ที่ 2% สิ่งที่จะต้องดูอีกอย่างหนึ่งคือเปอร์เซ็นต์ของอะไรเรามีอยู่2อย่างใช่ไหมคะของหน่วยนำเข้าปกติกับของสินค้าดีเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า มีอัตราของเสียปกติอยู่ที่ 2% ของสินค้าดี เพราะฉะนั้นก็จะรู้ได้เลยว่าถ้า 2% ของสินค้าดีคือเราหาGO ได้แล้วก็คูณ 2% ได้เลยนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลมางานระหว่างทำต้นงวดเริ่มผลิตผลิตเสร็จแล้วก็งานระหว่างทำปลายงวด ในการคำนวณนะคะเรามาดู ตรงนี้เลย ของเสียทั้งสิ้น จากรายงานต้นทุนการผลิตของเรานะคะ เราก็จะมีงานระหว่างทำต้นงวดจากโจทย์เมื่อกี้บอกละ 4,000 หน่วย ขั้นความสำเร็จ 60% นะคะ เริ่มผลิต 50,000 ต้องผลิต 54,000 ผลิตเสร็จแล้วโอนออก 48,000 ปลายงวด 5,000 ขั้นความสำเร็จอยู่ที่ 80% หน่วยที่ผลิตได้กับต้องผลิตจะต้องทำไมคะ เท่ากันแต่ไอ้ท่อนล่างเนี้ยยังไม่เท่าเราจะหาของเสียทั้งสิ้นหายังไง ก็เอา 54,000 ลบ 48,000 แล้วก็ลบ 5,000 เราก็จะได้ 1,000 แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะ NS กับ AS ไอ้ที่ใส่ 90% เนี่ย หมายถึงว่าอะไร ขั้นความสำเร็จของของเสียจะเท่ากันกับจุดตรวจสอบ จุดตรวจสอบอยู่ที่ขั้นความสำเร็จ 90% เพราะฉะนั้นของเสียแสดงว่าทำไปได้ 90% แล้วก็ดึงออกเพราะว่ามันเจอเป็นของเสียนะคะ เพราะฉะนั้น NS กับ AS จะมีขั้นความสำเร็จเท่ากับจุดตรวจสอบ จุดตรวจสอบอันนี้อยู่ที่ 90% เพราะฉะนั้น NS กับ AS ก็อยู่ที่ 90% นะคะ เห็นไหมคะที่เขาเอาเปอร์เซ็นต์มา เราได้ละขั้นที่ 1 คือของเสียทั้งสิ้น 1,000 บาท คราวนี้เราจะต้องมาหาของเสียปกติ นะคะ ของเสียปกติจากจุดที่เราอ่านมาคือ 2% ของสินค้าดี ใช่ไหมคะ 2% ของสินค้าดียังไม่ได้หาสินค้าดีเลยมาดูว่าหายังไง สินค้าดีคือสินค้าที่ผ่านจุดตรวจสอบในงวดปัจจุบัน จุดตรวจงานในงวดนั้นๆหรืองวดปัจจุบันนะคะมาดูแล้วดูยังไง สมมุติอันนี้ก็เป็นขั้นที่เราได้ดำเนินการผลิตนะคะ จนถึง 100 อันนี้ทีละ 10 แต่คุณไม่ได้ใส่ศูนย์ไปนะ 10 20 30 จนถึง 100 จุดตรวจสอบอยู่ที่ 90% อยู่ตรงนี้นะคะ จุดตรวจสอบอยู่ที่ 90% คราวนี้มาดู สินค้าดีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สินค้าดีประกอบไปด้วยหน่วยที่ผลิตเสร็จ และโอนออกกับ งานระหว่างทำปลายงวด ผลิตเสร็จและโอนออก มีอยู่ 48,000 งานระหว่างทำปลายงวดมีอยู่ 5,000 นะคะ ปลายงวดหมายถึงงานที่เราเริ่มทำในงวดนี้แต่ทำไม่เสร็จก็คือ 0 ถึง 80% ผลิตเสร็จและโอนออกมี 2 รุ่นด้วยกันคือต้นงวดกับงวดปัจจุบัน งานระหว่างทำต้นงวดจากโจทย์ที่เราทำมาตรงนี้ มันทำมาได้ 60% เพราะฉะนั้นงานระหว่างทำต้นงวดจะเริ่มที่ 60% ทำจนเสร็จ 100% เพราะฉะนั้นงานระหว่างทำต้นงวดก็จะอยู่ที่ 60 ถึง 100 นะคะ ส่วนงวดปัจจุบันเนี่ยคือทำเสร็จเรียบร้อยก็คือเริ่มจาก 0 จนถึง 100% คราวนี้เราจะมาดูว่าผ่านจุดตรวจสอบหรือไม่ผ่าน จุดตรวจสอบอยู่ที่ 90% หรือเรามาดูแค่ดูถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่ต้องมาวาดชาร์ตเนี่ยเราก็เห็นแล้วจุดตรวจสอบอยู่ 90% นะแล้วงานระหว่างทำต้นงวดของเราเราจะหาว่ามันเป็นสินค้าดีในงวดปัจจุบันนี้ไหม ต้องดูว่ามันผ่านการจุดตรวจสอบไหมต้นงวดมันทำมา 60% เรามาทำต่อจนเสร็จเพราะฉะนั้นต้นงวดคือเริ่มจาก 60 จนถึง 100 นะคะ นี่ต้นงวดเริ่มจาก 60 ถึง 100 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันผ่านจุดตรวจสอบ 90% อยู่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของ 60 ถึง 100 เหมือนเรานับ 60 ถึง 100 อ่ะ 60 70 80 90 เห็นไหมคะ 90 อยู่ในช่วงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าต้นงวดผ่านจุดตรวจสอบ ถ้าต้นงวดผ่านจุดตรวจสอบไอ้งวดปัจจุบันไม่ต้องพูดถึงมันปิดหัวปิดท้ายแล้ว0ถึง100แสดงว่า สินค้าดีของเราตรงนี้นะคะก็เอาผลิตเสร็จมาใส่เต็มจำนวนได้เลยผลิตเสร็จมีอยู่ 48,000 นะคะ 48,000 หน่วย ก็ ใส่ 48,000 หน่วย นะคะ ส่วนงานระหว่างทำปลายงวด เราเริ่มจาก0ถึง 80% หรือดูจากเส้นเนี่ยเริ่มจาก0ถึง 80% นะคะเพราะฉะนั้นไปยังไม่ถึงนะ จุดตรวจสอบอยู่ที่เท่าไหร่ 90% เพราะฉะนั้นปลายงวดไม่ผ่านจุดตรวจสอบ ไม่เอามาคิด เราก็จะได้สินค้าดีเท่ากับ 48,000 จากนั้น 48,000 ไปคูณกับอัตราของเสียซึ่งของเสียบอกว่า 2% ของสินค้าดีก็เอา 48,000 คูณ 2% เสร็จแล้ว AS ก็คือที่เหลือ 1,000 หน่วยไปเป็น AS สัก 990 ก็จะเหลือ 40 เป็นของ AS นะคะ อันนี้คือเป็นการหาเฉพาะ หน่วยขั้นที่ 1 คือหน่วยนับได้เดี๋ยวเราจะมาดูในแบบฝึกหัดกันเป็นหา2ขั้นก่อนเอาให้คล่องก่อนก็คือขั้นที่ 1 หน่วยนับได้ขั้นที่ 2 คือต้องหาหน่วยเทียบสำเร็จรูปซึ่งก็จะเป็น คล้ายกันกับบทที่ 5 นั่นแหละนะคะ